สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube นะคะ ทางช่องทาง YouTube สวนหญ้าครูจุนะคะ แล้วก็แฟนๆทางเพจ Facebook สวนหญ้าครูจุนะคะ วันนี้นะคะครูจุนะคะ จะ จะมาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณผู้ชมดูนะคะ ส่วนนี้ที่ครูจุมาถ่ายบ่อยๆนะคะ เนื่องจากมันอยู่ใกล้บ้านนะคะ ไม่ได้ขับรถไปไกลนะคะ วิธีการตัดหญ้านะคะได้ แฟนนะคะที่เดินไปตรงนู้นนะคะ ได้ทำการตัดหญ้านะคะ ตัดไปให้วัวนะคะ ก็คือใช้เครื่องเครื่องตัดหญ้าตัดนะคะ อันแรกก็คือตัดแบบ ตัดแบบจำดินนะคะ อันที่สองตัดยาวขึ้นมาหน่อยนะคะ เราจะพามาดูนะคะ เราจะพามาเปรียบเทียบนะคะว่าอันไหนวิธีการตัดหญ้าแบบไหนนะคะ ที่ ได้ผลดีเยี่ยมนะคะ ระหว่างการตัดสูงขึ้นมาจากดิน หรือว่าการตัดต่ำๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจุนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูจุจะพามาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นหญ้าที่เราใช้เครื่องตัดนะคะ เครื่องตัดหญ้าตัดติดดินเลยนะคะ สูงขึ้นมาจากดินประมาณกี่กี่เซนคะ ตอนที่ตัด
ประมาณห้าเซน
ประมาณห้าเซนนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ กอนะคะ ลักษณะการแตกกอ ใหม่นะคะ ก็คือ เอ่อหญ้านะคะ ก็จะ เป็นยังไงคะ มันจะเป็นพุ่มนะคะแตก
มันจะงอกออกมาใหม่แต่กอ
แตกกอออกมาใหม่ แตกกอออกเยอะกว่าเดิมนะคะ เยอะกว่า ตัวที่เราตัดแบบสูงนะคะ อันนี้คือเราตัดแบบเราตัดแบบติดดินเลยนะคะ ต่ำๆนะคะอ่าจะแตกกอออกมาเยอะนะคะ เยอะกว่าตัวที่เราตัดสูงนะคะ ใบก็จะอ่อนนะคะ อ่อนกว่าเดิมนะคะ อันนี้คือรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองเราตัดยังไงคะ
ตัดสูง
ตัดสูง รอบหนึ่งรอบสองเราตัดสูง พอรอบสามหญ้าข้างล่างนะคะ ก็เริ่มจะแก่นะคะ เราก็เลยตัดรอบที่สามเราก็เลยตัดต่ำต่ำต่ำไปเลยนะคะ เราก็ตัดต่ำๆไปเลย ทีนี้มันแตกกอใหม่ อันนี้น่าจะประมาณกี่วันแล้ว หลังจากที่เราตัดถึงหนึ่งเดือนไหมคะ
ประมาณสองอาทิตย์
ประมาณสองถึงสามอาทิตย์เนาะ ประมาณสองถึงสามอาทิตย์นี้ก็แตกกอเหมือนกอ เหมือนกอตะไคร้เลยนะคะ แตกใบออกมาเยอะมากนะคะอ่าอันนี้คือตรงที่ตรงที่เราตัดต่ำนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดให้ท่านผู้ชมดูก่อน ลองเปิดกอให้ท่านผู้ชมดูนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะคะ อืมนี่นะคะหญ้านะคะก็จะแตกกอออกมาเยอะกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวตรงที่เราตัดสูงตรงไหนคะอ่ะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูนะคะ ไปเลย อันนี้เป็นแปลงสาธิตนะคะ แปลงใกล้ๆบ้านนะคะ ติดถนนขับมอไซค์มาแล้วถึงเลยนะคะ แปลงที่ใหญ่ๆเอ่อมันจะอยู่ไกลนะคะครูจุไม่ได้พาไปบ่อยนะคะ
ทีนี้ประมาณประมาณประมาณ ประมาณสิบถึงยี่สิบเซนนี้
อันนี้คือหมายถึงว่ายังไงคะ
ตัดสูงขึ้นมาอีกหน่อย
ตัดสูงขึ้นมา ตัดสูงขึ้นมาอีกหน่อยประมาณสิบ
สิบถึงยี่สิบเซน
สิบถึงยี่สิบเซนนะคะ ก็จะแตกกอออกมาอยู่ในในระดับหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นพุ่มไม่สวยเท่าที่เราตัด ต่ำๆนะคะ ที่เราตัดต่ำๆ เอ่อ เดี๋ยวเปิดให้ให้คุณผู้ชมดูหน่อย เอ่อกอที่บาง อ่าบางกอบางต้นนะคะ มันก็จะ
มันไม่งอกขึ้นมาหมดไง
เออมันไม่งอกขึ้นมาหมดนะคะ
มันจะตายต้นตอมันจะตาย
อืม อ่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ชี้ให้ดูหน่อยนี่ อ่า เปิดหน่อยพ่อ อ่า เห็นไหมคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มันจะไม่แตกกอขึ้นมาหมดนะคะ บางกอบางต้นนะคะ มันก็จะตายเนี่ยนะคะ อันนี้คือเราตัดสูงนะ นี่คือเราตัดสูงนะคะ ส่วนที่คุณครูถ่าย
สูงขึ้นมาอีกหน่อยประมาณ สามสิบสี่สิบเซน
สามสิบสี่สิบเซน อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู กอ ที่เราตัด ตรงที่เราตัด อ่า สูงขึ้นมาอีกนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะคะ อันนี้คือแปลงทดลองนะคะ ปกตินะคะ เราก็จะตัดแบบ ตัดแบบไม่ได้ถ่ายคลิปอะค่ะ ตัดไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็เลยมาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะคะ อันนี้เท่าไหร่คะ
นี่แหละตัดสูงขึ้นมาประมาณ สามสิบสี่สิบเซน
สามสิบสี่สิบเซน คุณผู้ชมจะมองเห็นนะคะ ร่องรอยแห่งการของการตัดนะคะ อ่ะ พ่อชี้ให้ให้คุณผู้ชมดูหน่อย อืม นี่นะคะ ร่องรอยแห่งการตัด
มันจะไม่แตกกอมันจะงอกออกเฉพาะตรงที่เราตัดออก ถ้าตัดสูงนะ
อืม ถ้าตัดสูงมันจะงอกเฉพาะตรงที่ ตรงที่ อ่า รอยที่เราตัดนะคะ มันจะงอกจากตอเดิม
แล้วก็ออก การงอกจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันจะออกประมาณ ประมาณห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ออกครึ่งต่อครึ่ง
อืม
คือต้นต้นไหนที่มันแก่แล้วมันจะไม่งอกเลย
แสดงว่า อืม
มันจะตายไปเลยถ้าเราตัดสูง
อืม
แล้วทีนี้มันจะไม่แตกกอมันจะไม่มีหน่อใหม่ขึ้นมาเลย เห็นไหมมันมันกอเล็กมันไม่มันไม่แตกกอเลยถ้าเราตัดสูงนะ
อืม
แต่ข้อดีของการตัดสูงคือการมัน
อืม
มันงอกเร็วมันยาวเร็วตัดวันสองวันมันก็งอกออกมาแล้ว มันทอดยอดออกมาใหม่แล้ว
อืม อืม ถ้าอย่าง
ที่ตัดสูงนะงอกเร็วแต่ถ้าตัดต่ำนะตัดต่ำนะ ไม่ คือการเจริญตัวจะไม่ค่อยดีตอนแรกๆ
แต่ว่าข้อดีก็คือจะ
ข้อดีก็คือมันขยายกอกอจะใหญ่ขึ้น
กอจะใหญ่ขึ้นกอจะกอจะขยาย แต่กอใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าระยะเวลาในการ อืมเติบโตนะคะ ก็จะช้ากว่าตรงตรงกอที่เราตัดสูงนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่า ระยะเวลาก็ สองสามที่เท่ากันก็เริ่มจะทันกันโตทันทันกันแล้ว
อืมค่ะ
แต่ถ้ามีสวนกว้างๆนะตัดจำไปเลยตัดสั้นไปเลย
อืม ถ้าถ้าสมมุติว่าเรามีสวนหญ้าที่มันกว้างๆหน่อยนะคะ เราก็ตัดแบบจำดินไปเลยนะคะ สักสักกี่เซนนะพ่อ
เอาได้ห้าเซนห้าเซนสิบเซนพอ
อ่าห้าเซนสิบเซนพอนะคะ มันก็จะแตกกอใหญ่นะ พอเราตัดนะคะ ตัดไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ ตัดใส่ปุ๋ย ตัดใส่ปุ๋ยนะคะ เรามีหญ้าแค่สวนเดียว อันนี้ประมาณเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่ ประมาณไร่เดียวหนึ่งไร่เนี่ย
ประมาณหนึ่งไร่นะคะ ตอนนี้หนึ่งไร่นะคะ ไม่เยอะนะคะที่หนึ่งไร่แล้วก็
อันนี้เป็นแปลงทดลอง
เราก็สลับให้วัวกินนะคะ สลับตัดนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไปตัดอีกแถวนึงนะคะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะวนเวียนนะคะ วัฏจักรก็จะวนเวียนอยู่ในสวนหญ้าสวนนี้นะคะ
สวนนี้แบ่งเป็นแบ่งเป็นสี่ สี่ส่วนนะตัด ตัดแบ่งตัดเป็นช่วงเป็นช่วงนะแต่ว่าเวลามันงอกตัดสั้นตัดยาวแล้วก็ มันก็จะเท่าเท่ากัน
อืม อ๋อ
ต่างกันมากประหยัดว่า
อ๋อคือ คือแฟนจะบอกว่านะคะ อ่า สวนนี้นะคะ ได้ตัดแบ่งเป็นสี่ช่วงนะคะ สี่ช่วงก็คือสี่รอบ สี่ครั้งนะคะ สี่รอบ รอบแรก รอบ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม รอบที่สี่
จะตัดไม่เท่ากัน
แต่การตัดนะคะ สั้นยาวไม่เท่ากันนะคะ สี่รอบนะคะ จะตัดเปรียบเทียบให้ดูก็คือตัดจำดิน ตัดสูงขึ้นมาหน่อย สูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็สูงขึ้นมาอีกนะคะ
ช่วงแรกๆประมาณวันสองวันนะ ที่เราตัดสั้นๆมันจะไม่ค่อยงอก
อืม
แต่ตรงที่เราตัดยาวมันจะงอกเร็วกว่าตัดวันเดียวงอกแล้ว
อืม
แต่ถ้า นับไปอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะ มันขึ้นมามันก็จะเท่าๆกันแล้ว
อืม
มันจะเสมอกันมันโตทันกันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงนะคะเนื่องจากว่าอ่าคนพูดอยู่ไกลไมค์นะคะคือ แบ่งการตัดเป็นสี่รอบนะคะตอนที่ตัดรอบแรกนะคะรอบแรกก็คือจะตัดสั้นที่สุดนะคะ อ่ามันจะนานงอกขึ้นมานะคะต้นนะคะอ่ากอนะคะก็จะนานงอกขึ้นมาหญ้าก็จะนานเอ่อก็จะไม่งอกกว่าจะงอกก็นานนะคะแต่ช่วงรอบที่สองรอบที่สามนะคะ ก็จะงอกเร็วเนื่องจากเราตัดสูงขึ้นมาหน่อยนะคะมันก็จะงอกเร็วแต่ทีนี้เวลาผ่านไปประมาณสักตอนนี้น่าจะประมาณเกือบสักสาม สามอาทิตย์นะคะสามสี่สามอาทิตย์กว่าๆจากรอบแรกที่เราตัดแบบสั้นสุดนะคะ ตอนนี้นะคะหญ้านะคะก็จะประมาณความสูงนะคะนะคะก็จะเท่าๆกันนะคะก็จะมีเอ่อตรงที่เราตัดสั้นสุดนะคะสั้นสุดนะคะก็จะเอ่อไม่เท่าเพื่อนหน่อยนะคะแต่ว่าระดับเอ่อการแตกกอนะคะตรงนี้นะคะนี่ แถวบริเวณนู้นนะคะ การแตกกอจะเป็นพุ่มเป็นกอนะคะใหญ่กว่าเดิมนะคะแตกกอเยอะกว่าเดิมนะคะระดับความสูงก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะก็ก็ถือว่าเอ่อใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจุนะคะขอจบคลิปนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวโอกาสต่อไปนะคะจะมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมแฟนๆนะคะจากช่องทาง YouTube และช่องทางเพจ Facebook สวนหญ้าครูจุนะคะคุณครูจุเปิดไว้มีสองช่องทางนะคะในการติดต่อนะคะและอีกช่องทางหนึ่งก็คือโทรศัพท์นะคะสามารถโทรสอบถามได้นะคะแต่ช่วงนี้นะคะวันนี้นะคะวันนี้คือเป็นช่วงปลายเดือนสิงหานะคะเมล็ดพันธุ์หญ้านะคะหมดแล้วนะคะเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้แค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะก็คือช่วงปลายเดือนตุลาของทุกปีนะคะถ้าต้นฤดูกาลราคาจะถูกหน่อยให้ลูกค้าโทรมานะคะหรือว่าติดต่อช่องทางไหนก็ได้ถ้าจะติดต่อง่ายที่สุดก็คือโทรมาเลยนะคะราคาจะถูกนะคะราคาจะถูก อ่าอย่างพฤศจิกาธันวาอย่างเงี้ยค่ะราคาจะยังไม่แพงแต่ถ้าลูกค้ารอซื้อตอนฤดูฝน ตอนที่จะปลูกนะคะ ราคามันจะสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะอ่าถ้าอย่างนั้นลูกค้านะคะแนะนำเลยนะคะแนะนำให้ลูกค้านะคะโทรมานะคะโทรมาช่วงพฤศจิกาธันวานะคะซื้อไปเก็บไว้เองนะคะการเก็บนะคะก็ไม่ได้เก็บยุ่งยากนะคะคุณครูจุก็จะใส่ถุงแพ็คไปให้นะคะลูกค้าเก็บก็แค่เปิดปากถุงออกหรือว่าเทนะคะเทใส่ผ้าขาวหรือหรือทำยังไงก็ได้นะคะ ให้อากาศถ่ายเทได้ไม่ให้เกิดความอับชื้นนะคะโอเคเนาะนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้นะคะขอขอบคุณที่ติดตามนะคะขอขอบคุณลูกค้าที่ติดติดตามอ่ะแฟนบอกว่าฝากนะคะฝากท่านผู้ชมกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่าจะกด ตรง ช่องช่องของของครูจุเลยนะคะจะมีคลิปวิดีโอหลายๆคลิปนะคะที่ครูจุได้ลงไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ